กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 547 ค่ะ ประจำเย็นวันพฤหัสบดีที่ 25 เดือนกันยายน พ.ศ. 2568 นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดจ้ะ 1 ชุดวันนี้มี 20 รายการค่ะพี่ๆขาแบ่งปันพี่ๆที่200 บาทนะคะ 1 องค์ 200 บาทจ้ะ ถ้ารับ 2 องค์ 300 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบถูกใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะพี่ๆขา1วันมา2รอบจ้ะ รอบเช้ารอบเย็นนะคะ รายการที่1ของเย็นวันนี้จ้ะ เป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าสวยจ้ะเนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะ ต่อไปรายการที่2นะคะ รายการที่2หลวงพ่อผางจ้ะ หลวงพ่อผางปี12ค่ะพี่ๆขา หลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่3ค่ะ รายการที่3เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชร วัดท่าหลวงจ้ะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปรายการที่4ค่ะ รายการที่4เป็นเหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังจ้ะ หลังยัน4นะคะ ปี2467จ้ะ ฉลุหลวงปู่เอี่ยมนะคะ รายการที่4จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่5นะคะ รายการที่5เป็นพระกลิ่งจ้ะ พระกลิ่งถือดอกบัวนะคะ น้องสุภาไม่ทราบที่ค่ะพี่ๆขา ใต้ฐานนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่6นะคะ รายการที่6เป็นสมเด็จเก่าจ้ะ เก่าสวยค่ะพี่ๆขาเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่7ค่ะ รายการที่7เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดจ้ะ เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมจ้ะ รายการที่7นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่8ค่ะ รายการที่8หลวงพ่อสุด วัดกาหลงจ้ะ ใบหน้าชัดเจนนะคะ ดวงตาชัดเจนค่ะหลวงพ่อสุดรายการที่8จากปี15ค่ะพี่ๆค่ะ ด้านหลังจะเป็นยันตะกร้อแบบนี้เลยจ้ะ รายการที่8นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่9นะ รายการที่9เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะ พิมพ์จัมโบ้ค่ะพี่ๆค่ะ มีฝังตะกรุด1ดอกนะ รายการที่9นะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะจ้ะพิมพ์จัมโบ้ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่10เป็นสมเด็จปกโพจ้ะ ของหลวงพ่อกวยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมสแตนเลสจ้ะ สมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยปี13จ้ะ มาพร้อมเลี่ยมสแตนเลสแบบนี้เลยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่10นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่11ค่ะ 11หลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะ ปี2478นะคะ หลวงพ่อไปรายการที่11จ้ะ มีคราบไข่นะคะ หลวงพ่อไปรายการที่11จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่12นะคะ 12เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาจ้ะ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ รายการที่12จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่13นะคะ13เป็นจี้พระแก้วมรกตจ้ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขามาพร้อมเลี่ยมจ้ะ พร้อมใช้งานนะคะ200 บาทจ้า200 บาททุกรายการเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่14ค่ะ14เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ต่อไปรายการที่15ค่ะ15เป็นหลวงปู่นะค่ะหลวงปู่นะพิมพ์หลวงปู่สุขนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยจ้ะ หลวงปู่นะหลังยันนะคะ รายการที่15จ้ะต่อไปเป็นรายการที่16นะคะ16เป็นพระรอดจ้ะ พระรอดรายการที่16นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่17ค่ะ17หลวงพ่อสงฆ์จ้ะ วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะคะชุมพรจ้ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะเป็นรุ่นพิเศษค่ะ โรงพยาบาลรพอสวนะคะ เป็นเหรียญรุ่นพิเศษจ้ะหลวงพ่อสงฆ์นะคะรายการที่17ค่ะต่อไปเป็นรายการที่18นะคะ18เป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขค่ะ มีลงรักนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยจ้ะมีรอยจานยันนะคะ พระปิดตาหลวงปู่สุขรายการที่18จ้ะต่อไปเป็นรายการที่19นะคะ19เป็นพระงบน้ำอ้อยจ้ะ เป็นเนื้อดินค่ะพี่ๆขา หลังเรียบแบบนี้เลยจ้ะ มีรอยนิ้วมือนิดนึงนะคะ พระงบน้ำอ้อยรายการที่19จ้ะต่อไปรายการที่20รายการสุดท้ายของเย็นวันนี้นะคะ เป็นพระขุนแผนจ้ะ พระขุนแผนวัดบ้านกลางนะคะมาพร้อมเลี่ยมจ้ะ พระขุนแผนวัดบ้านกลางนะคะพี่ขามาพร้อมเลี่ยมค่ะ มีเลี่ยมขอบข้างนะคะ รายการที่ 20 จากรายการสุดท้ายของเย็นวันนี้นะคะ 200 บาทจ้ะ200 บาททุกรายการเลยนะคะ ถ้าพี่ๆรับ 2 รายการ 300 บาทจ้ะ จ้ะวันนี้ก็ครบแล้วทั้ง 20 รายการนะคะพี่ขา ชอบถูกใจรายการไหนโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะสำหรับเย็นนี้สวัสดีจ้า